เดี๋ยวผมจะให้คุณดูอะไรเรื่องกล้องนะ กล้องเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากเว้ย คือถ่ายมาครับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณดูสีก่อนเปิด เอ ไอ กับหลังเปิด เอ ไอ นะครับ เนี่ยเห็นปะสีมันก็จะดีกว่านะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีพี่บาราตอนนี้กันไกลทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตั้มนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพรีวิว Unbox นะครับของพวกเรานะครับวันนี้ไม่ได้โบ๊ะบะนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูกล่องปุ๊บเนี่ย <laughs> มันแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอุตส่าห์เตรียมมีดหั่นผลไม้ประจำตัวมานะครับก็ถือว่าฟาวเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Honor นะครับที่ปล่อยออกมาเพื่อที่จะแต่งเติมเฮ้ยเขาเรียกว่าต่อเติมทำให้มันครบลายผลิตนะครับก็คือครบทุกช่วง range ราคาตามที่คุณอยากจะได้บอกว่าเฮ้ยเหมาะกับสายเซลฟี่นะครับเหมาะกับสายโซเชียลสายกงสายเกม สายตัวท็อปมีทุก range ให้คุณเลือก ตัวนี้ก็จะเป็นสายแบบระดับกลางๆนะครับราคาแค่ หกพัน กว่าบาท ฟังไม่ผิดครับ หกพัน กว่าบาท แต่กล้องหน้า ซี พี ยู แรม รอมพวกนี้ให้มาเนี่ยผมว่าคุ้มมากเลยแหละ ตัวนี้เป็น Honor สิบ Lite ถ้าเกิดว่าเราจำกันได้นะ Honor สิบ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าโคตรๆนะครับให้ ซี พี ยู มาเป็น Kirin เก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยมันคือ ซี พี ยู ตัวท็อปของหัวเว่ยเลย <laughs> Honor สิบ ครับจัดมาให้เลย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ผมยังจำได้เลยนะ รุ่นราคาต่ำๆนะครับ เจ็ด เอ เจ็ด ซี พวกนี้เราก็ทำรีวิวกันไปแล้วนะครับหรือใครชอบเป็นสมาร์ทโฟนที่แบบว่าเน้นสำหรับวัยรุ่นหน่อยนะครับสเปคเนี่ยคล้ายๆกันกับ Honor แปด เอ็กซ์ แต่ว่าเน้นในเรื่องของกล้องหน้าเป็นพิเศษแล้วก็ราคาที่ถูกกว่ามากมายนะครับภูมิใจนำเสนอมากผมบอกราคาก่อนเลยนะครับราคาเต็มอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่าถ้าเกิดว่าคุณพรีออเดอร์นะครับพรีออเดอร์มันจะได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันสิบเก้า วางขายจริงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ช่องทางการจองเนี่ยได้ที่ Lazada Lazada แฮ่ <laughs> ซี เอส ซี นะครับ เอ ไอ เอส สำหรับคนที่จองเนี่ยก็จะได้ไฟสำหรับถ่ายภาพเซลฟี่นะครับแล้วก็ Memory Card SanDisk นั่นนู่นนี่อะไรก็ว่ากันถ้าเกิดว่าซื้อติดโปรของ เอ ไอ เอส มั้งน่าจะเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับจาก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทเดี๋ยวเราจะขึ้นโปรโมชั่นพึบพับพึบพับมาให้นะครับคนทำกราฟิกก็ทำไปนะจ๊ะจุปปิอันนี้กล่องครับ unbox เลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปคุยสเปคกันข้างในนะครับกล่องก็เหมือนกับ Honor โดยทั่วไปนะครับปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้แป๊บคุณตื่นเต้นทำไมเนี่ย <laughs> Honor สิบ Lite นะครับแล้วก็รอมให้มา สามสิบสอง จิกแรมอีก สาม จิกนะครับ Color ตัวนี้เป็น Blue นะครับสีเนี่ยมี สาม สีนะครับมี Sky Blue อ่ะก็คือสีฟ้าธรรมดา Sky Blue แล้วก็สี Midnight Black นะครับสีฟ้าสีดำแล้วก็อีกสีหนึ่งพิเศษยังไม่เข้าไทยเขาเรียกว่าสี Sharp Fly Blue นะครับ นี่สีน้ำเงินครับอือหือ อือหือสวยเหลือเกินงดงามอารามแต่แลตะลึงกันเลยทีเดียวเก็บใส่ในกล่องไว้ก่อนอันนี้อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับนี่คือเครื่องขายจริงนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อตามเนี่ยคุณจะได้แบบนี้เลยเปิดขึ้นมาครับอ้าวคู่มือไม่มีวะ ก็ <laughs> จะมีเข็มจิ้มซึมนะครับเข็มจิ้มซิมนะแล้วก็อันนี้เป็นเคสใสแบบนุ่มนิ่ม นะครับนี่เป็นไง ก็อันนี้ก็สั่งตรงมาจากยันฮีกันเลยทีเดียว ตัวอะแดปเตอร์แม่อะแดปเตอร์ดูไม่ออกเลยว่าเป็นแบรนด์ใคร โอ้โหโฟกัสสิลูกพอจะให้ดูของดีซะหน่อย โฟกัสลูกโฟกัสเออ นี่นี่เห็นไหมเห็นหรือเปล่าหัวเว่ยนะครับ แล้วก็อันนี้จ่ายไฟสูงสุดเป็น ห้า โวลต์ สอง แอมป์ก็เป็น standard ไม่มี quick ชง quick charge อันใด แล้วก็สายชาร์จเฮ้ย สายชาร์จก็จะเป็นพอร์ตแบบ micro ยู เอส บี อยู่นะครับ ยาวมากนะครับ ยาวประมาณ แปด กิโลเมตร ลากตั้งแต่ตอนนี้ถึงหน้าปากซอยได้เลยทีเดียว นี่อันนี้ก็คือของแถมภายในกล่องนะครับ ก็จะเห็นก็มีคู่มือนะครับ เข็มจิ้มซิมบัตรรับประกันนั่นนู่นนี่ แล้วก็สายชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เคสใส่แบบนุ่มนิ่มอย่างนี้ ถ้าเกิดซื้อไปต้องได้เคสด้วยนะจ๊ะ อันนี้ตัวเครื่องนะครับ สีเราได้มาเป็นสี blue อ่าเขาเรียกว่า sky blue นะครับ หรือว่า Shark Fly Blue โทษนะครับ อันนี้ไม่ใช่สี sky blue นะครับ อันนี้เป็นสี Shark Fly Blue นี่ตื่นแต้ว <laughs> ตื่นแต้วมากเวอร์ เห็นไหม คือตอนที่เราไปที่งานนะครับ มันไม่มีตัวรองมาให้เว้ย ตอนที่เราไปงานเปิดตัวนะ มันไม่มีสี Shark Fly Blue ให้เราได้เล่นกันนะครับ ในงานจะมีสี sky blue กับสี Midnight Black นะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย สี Shark Fly Blue เนี่ยมันคงไม่มาถึงเราหรอก เพราะว่าสีธรรมดาเนี่ยในงานก็หายากอยู่แล้ว ขนลุกขนชันกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวลงว่าสีนี้คือสี Shark Fly Blue นะครับที่อยู่ในมือเรา ซึ่งเขาว่าสี Shark Fly Blue เนี่ยจะเข้าหลังสุดเลยนะครับ ปกติก็จะมีสีสี sky blue กับสี Midnight Black จะออกมาก่อน Shark Fly Blue จะมาทีหลัง โอเค ตื่นแต้วกับสีนิดหนึ่ง ลอกมันสิ งดงามครับ สีนี้แม่งไฮไลท์จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็น sky blue นะครับ มันจะไล่ตั้งแต่สีขาวตรงนี้ค่อยๆ กลับไปฟ้านะครับ แต่อันนี้ Shark Fly Blue คือจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลย Shark Fly Blue จะฟ้าอ่อน แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนว่า เอ ไอ Camera ตัวนี้มี เอ ไอ มาให้ด้วยกล้องหลัง Honor นะครับ ลักษณะการจัดวางเนี่ยเหมือนกันเลยกับตัว Honor รุ่นพี่นะครับ Honor แปด เอ็กซ์ อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Fingerprint สังเกตว่าตรงขอบเครื่องเนี่ยนะครับบอดง body เนี่ยทุกอย่างนะครับทำสีเดียวกันหมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ตัวชาร์จไมค์เมยอะไรก็ว่าไป ด้านบนก็เป็นไมค์ตัดเสียงกับถาดซิมนะครับ สีแบบงดงามล้ำค่านะครับ นี่ <laughs> มือถือราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สวยมากเวอร์ถือก็หล่อแล้วนะครับ ทีนี้ผมบอกก่อนเนี่ยสีเนี่ยเขาบอกเขาเคลือบมา แปด ชั้นนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาไปเคลือบกันตอนไหนอะไรยังไง แต่เขาบอกมาว่า แปด ชั้นก็เชื่อเชื่อเข้าไป คนเชื่อคนง่าย เปิดมา wallpaper ครับธีมเดียวกับสีเครื่องโอ้โห feeling การ touch ดีว่ะ feeling การ touch ดีเลยนะ วิ feeling การ touch ดีว่ะผมว่าถ้าเกิดเปิดมาราคา หกพัน กว่านี่คือแบบสนุกอะแม่งดิ้นแน่ๆผมว่าดู feeling การ touch ครับ ให้เห็นเองเลยอะ แล้วนี่ติดฟิล์มอยู่ด้วยนะ โอ้โห feeling การ touch เหมือนกับรุ่นพี่เลยครับ คือมันจะมีตัว Honor แปด เอ็กซ์ ใช่ไหม กับตัว Honor Play Honor สิบ นะครับ Honor แปด เอ็กซ์ ก็จะ feeling การ touch ก็จะถดลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ตัวนี้ครับ ผมว่านะส่วนตัวแล้วผมว่า feeling การ touch ดีกว่า Honor แปด เอ็กซ์ ครับ แล้วสเปคข้างในเนี่ยคล้ายๆกันเลยครับ ตัวนี้ผมว่าแม่งคุ้มกว่า เอาจริงๆคุ้มกว่า แต่ว่าสีก็จะสู้ Honor แปด เอ็กซ์ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสีก็จะ เนี่ยสีข้างหลัง Honor แปด มันจะเป็นแบบริ้วๆเลยสวยกว่ามาก ตัวนี้ก็จะหัดลงมานิดนึง แต่ว่า feeling การ touch โคตรดีอะแล้ว หกพันสองร้อย ครับ เฮ้ยไม่ใช่ หกพันสี่ร้อย ครับอ่ะสเปคนะครับ เดี๋ยวฟังสเปคแล้วอาจจะขนลุกขนพอง จอก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้หน้าจอ หกจุดสองหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ซี พี ยู ใช้ Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียมากกว่าเล่นเกมนะครับ เล่นเกมก็ได้ระดับหนึ่ง ก็แรมให้มาสามกิก ROM สามสิบสองกิกนะครับ ไม่มี fast charge มาให้ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็รองรับ สอง ซิมนั่นนู่นนี่ กล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้านบวกสองล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดศูนย์ พร้อมด้วย เอ ไอ ของเขาด้วยนะครับ มี เอ ไอ ช่วยในการถ่ายภาพกลางคืนให้มันนิ่งขึ้น กล้องหน้านะครับ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณดูอะไร เรื่องกล้องนะ เรื่องของกล้อง กล้องเนี่ยเขาภูมิใจนำเสนอมากเว้ย คือถ่ายมาครับ อันนี้เป็นโหมด Portrait อันนี้โหมดทั่วไป เดี๋ยวผมจะให้ เอ ไอ เปิดขึ้นมา แล้วให้มันถ่ายให้ดู คุณดูเห็นอะไรไหม มันจะขึ้นรูปสัญลักษณ์ใบไม้ออกมาครับ เห็นไหมตรงนี้โหมด เอ ไอ มันจะวัดให้เว้ยว่าเป็นต้นไม้เป็นใบหญ้าอะไรเงี้ย เป็นต้นไม้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคุณดูสีก่อนเปิด เอ ไอ กำลังเปิด เอ ไอ นะครับ เนี่ยเห็นปะสีมันก็จะดีกว่านะครับ คอนโทรล contrast อะไรก็จะดีกว่า เพราะว่า เอ ไอ จะช่วยคิดตรงนี้ให้ ดีมากเวอร์มีโหมด Portrait ด้วยอะลองถ่ายสินค้าดูครับ ถ่ายกันสดๆนี่แหละ แกะมาแล้วลองถ่ายเล่นเลย นี่ครับโอ้ใช้ได้เลยนะโอ้ยใช้ได้ว่ะ คือใบไม้เนี่ยมันจะถ่ายยากมากครับ เพราะว่ามันมันเป็นริ้วๆ นึกออกปะมันจะเป็นแบบแหลมๆ เวลาจะกงจะเกลี่ยอะไรจะต้อง เอ ไอ จะต้องแม่นระดับหนึ่งแล้วคุณดูครับ โอ้ my god ร้องไห้ หกพัน กว่าบาทครับ สายวิดีโอไปจัดได้เลย มีโหมด night มาให้ด้วยนะครับ Picture ก็มีมาให้นะครับ ก็คือทำปรับหน้าชัดหลังเบลอทีหลังได้อะไรได้ก็ว่าไปนะครับ งานวิดีโอครับ อันนี้ผมอยากรู้มากเลย Resolution คุณนี่ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม Full เอช ดี ที่เป็น สิบแปดจุดเจ็ดต่อเก้า ก็ได้นะครับ ให้มันเต็มหน้าจออะไรอย่างเงี้ย แล้วไฟล์ครับ ตั้งเป็น เอช สองหกห้า ได้ คือมันจะเป็นไฟล์ที่ความละเอียดสูงมากๆนะครับสำหรับพวกสายวิดีโอเนี่ยคุณจะชอบเลย แล้วเดี๋ยวลองดูแบบ mute เสียงได้นะครับ Ultra Snapshot Track จี พี เอส ได้ด้วย โหดเกินไป โอ้โห frame rate นี่คือกล้องเราถ่าย หกสิบ เฟรมนะ มันก็เลยเห็นความลื่นไหลที่มากกว่านะครับ ไปดูที่จุดจุดจุดโหโฟกัสดีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้โห ดูความลื่นครับ ดูการเก็บเสียง เฮ้ย โห เฮ้ย ได้เลยนะเนี่ย คือมันถ่ายวิดีโอสวยมากอะ่ะ โอ้โหเอียลอง โหมด Pro มีมาให้นะครับ เอ อาร์ Lens ก็มีมาให้ คือแบบ อือหือร้อง ร้องไห้ หกพันสี่ร้องไห้อีจัดมะพร้าวแก้ว โหมดสติ๊กเกอร์ time-lapse เอช ดี อาร์ ครับ โหมดวาดแสงไฟ โหมด Pro เดี๋ยวให้ดูโหมด Pro เดี๋ยวให้ดูโหมด Pro ปรับได้ทุกอย่างเลยครับ ไอ เอส โอ ระดับ ห้าสิบ จนถึง สามสี่ พันอ่ะ พันหก โอ้โห เอาไปดิ อี วี Speed Shutter ครับ ลากได้สูงสุดถึง แปด วินาทีครับ ต่ำสุดได้ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ ปรับโหมดโฟกัสได้ ปรับ white balance ได้นะครับ ค่าเคลวินแบบมึงปรับเองได้เลยเนี่ย โอ้โห ช็อกมือถือ หกพันสี่ร้อย นี่คือกล้องหน้าคือไฮไลท์ที่เขาชูจุดเด่นมาครับ อืม เกลี่ยเนียนกิ๊บ แล้ว contrast มันเข้มมากคุณสังเกตดู เนี่ยภาพมันจะแบบมันจะชัดอยู่แล้วอ่ะ เออ กล้องก็เยอะอยู่แล้วนะครับ มันยังมาปรับให้ชัดไปอีก มีโหมด Portrait ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองดู ไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่า มาครับ นี่คือถ่ายให้ดูสดๆกันเลยนะ โห ดูตรงนี้ครับ ตรงกล้องด้านหลังเราที่มันเบลอไปครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดูในรีวิวเต็มแล้วกันนี้มาลองดูให้เล่นๆเฉยๆนะครับ แค่เปิดมานี่งานวิดีโอครับ ต้องมีแล้ว งานวิดีโอต้องมี Full เอช ดี แล้ว มีครับ กล้องหน้าวิดีโอ Full เอช ดี ที่เป็น สิบแปดจุดเจ็ดต่อเก้า ก็มี ปรับเป็น เอช สองหกห้า ก็ได้ งานแม่งโอเคมากอ่ะโอเคคือโอเคมาก ทั้งภาพนิ่ง ทั้งวิดีโอ ทั้งเกม ทั้ง โอ้ย อือหือ อ่ะเดี๋ยวลองลองเปิดให้ดูนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวลองดูในรีวิวเต็มครับ ผมว่าร้องแน่ๆ frame rate แม่งลื่นมากอ่ะ แล้วภาพมันใสเคลียร์ครับ อันนี้คือโหมดกล้องที่ให้มานะครับ ถามส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวเลยนะสำหรับผมนะ คุ้มแล้ว แค่นี้คือคุ้มแล้วนะครับ กล้องภาพนิ่ง โอ้โห แม่ง หนาว บอกเลยหนาว เริ่มปี สองพันสิบเก้า มานี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอแล้ว feeling การ touch คุณดูอ่ะคุณดูคุณดูเองคุณดูเองไม่ต้องอะไรเยอะนะครับคุณดูเองดู feeling การ touch ครับอ่ะให้ไม่ให้มาดูแบบช้าๆ slow slow กันคือโคตรติดนิ้วอ่ะ feeling การ touch โคตรดีอ่ะเหมือนเอารุ่นพี่มาใส่อ่ะดูดิ นี่มือถือจะขาย สองพันสิบเก้า เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองใส่เคสดูครับได้ใจว่ะได้ใจจริงๆนะเนี่ย ใส่เคสยากนิดนึงนะอืมอ่ะลงแล้วนะครับนี่โอ้ใครอยากให้เรา test อะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์มาได้เลยเรื่องเกมเรื่องกล้องอะไรแบบอยากได้เป็นพิเศษนะขอมานะครับเดี๋ยวจัดให้แต่ว่าส่วนตัวนะแนะนำถ้าเกิดดูคลิป unbox เสร็จนะครับแล้วกว่าจะรอรีวิวพวกเราเนี่ยกดซื้อไว้ก่อนเลยก็ได้ pre-order ไว้ก่อนเลยผมบอกนี้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับยังไงก็คุ้มขอเวลาไปลองใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันราคาครับอีกรอบหนึ่ง หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซื้อผ่าน เอ เอส เนี่ยติดโปรได้เหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วก็สั่งซื้อผ่าน Lazada ได้สั่งจองนะ Lazada ได้นะครับ ซี เอส ซี ได้ เอ เอส Shop ได้นะครับ เอ เอส ออนไลน์อ่ะก็ฝาก Honor สิบ Lite หรือ Honor สิบ Lite ไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับโคตรคุ้มควรจะไปจัดกันได้นะครับอันนี้แนะนำเลยนะคือใครจะว่าอวยอะไรก็แล้วแต่พี่นะครับเหมาะกับทุกช่วงวัยเหมาะสำหรับคนที่มีเงินแค่นี้จัดเถอะไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ผมตั้มขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย